ค่ะไปที่จังหวัดศรีสะเกษกันต่อค่ะสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้มีการเดินหน้านะคะเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัยสู่วิถีเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทางนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีเปิดโครงการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัยสู่วิถีเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเฝ้าระวังป้องกันและคุ้มครองดูแลซอยเหลือความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาในช่วงเปิดภาคเรียนการศึกษาให้มีความปลอดภัยในทุกมิติและเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาสถานศึกษาผู้ปกครองตลอดจนประชาชนทั่วไปที่สำคัญยิ่งค่ะก็คือในช่วงของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมีการสร้างความรับรู้และการมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการร่วมกันเฮ็ดหน้าที่คุ้มครองดูแลส่งเสริมซอยเหลือและแก้ไขปัญหานักเรียน ที่ประพฤติตนบ่เหมาะสมตลอดจนการปลูกฝังป้องปรามและซอยเหลือนักเรียนและนักศึกษาให้สอดคล้องนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มีการมุ่งให้ผู้เรียนมีการเรียนดีมีความสุขเฮ็ดดีเฮ็ดได้เฮ็ดทันทีภายใต้การเฮ็ดงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกันโดยได้จัดกิจกรรมขึ้นภายในโรงเรียนวัดหลวงวิทยาอำเภอเมืองศรีสะเกษ ทางด้านนายชุ่มศักดิ์ชุมนุ่มศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้มีการบอกว่าโครงการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัยสู่วิถีเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คณะผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษได้มีการมุ่งร่วมพลังสร้างการรับรู้แก่สาธารณชนโดยผ่านสื่อประชาสัมพันธ์รวมทั้งการออกปฏิบัติงานตรวจสอบดูแลนักเรียนและนักศึกษาที่มีการประพฤติตนบ่เหมาะสมตามจุดเสี่ยงต่างๆหรือที่ได้รับเพื่อแจ้งเข้าตรวจสอบอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีค่ะ